มมันก็หลายปีแล้วนะ
มันก็ใช่แต่แบบ ไอ้เชี่ย
เอาละครับคุณผู้ชม
ขนาดเราเล่นเราต้องใช้ตั้งหลายวัน เวล7
ก็ขอ กราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านที่
รักแฟนเพลง
มารับชมกันนะครับและนี่ก็คือ อะไร The Division 2 part ที่ 5 จะเป็นอย่างไร มารับชมกันครับ
skill ค่อยว่ากันละกัน อย่างนี้เราจะไป นอน
เอ้ย
Agent, we've just received a distress call from New York.
แล้วแบบ โคตรอย่างลื่น
There's been an attack on the division, and they've requested immediate
ไลฟ์อยู่ จริงปะเนี่ย
ลื่นคลื่นอย่างโลด
support. Meet me on the White House South Lawn.
ไลฟ์จริง
There's a helicopter prepped for us.
เฮ้ย stronghold เวล 30ปะ ล่ะ
We need to leave now.
ไปดิไป เลือดเท่าไหร่วะน่ะมอนน่ะ
มันมี require player เวล30โถ่เอ้ยไม่งั้นไปละ Control point โหแล้วคือแบบพอไปเล่นไอเวล 9ได้
โห
XP 30,000 ที ปุ๊บ พอมันจะดูไอ้พวกนี้ได้ XP หลักพัน
แล้วดูนะเว้ย
ไม่ดู
Discord อะโคตรขี้เสือกไม่เคยให้มันเปิด overlay เลย อัปเดตใหม่ขึ้นนะหมดเลย
มัน เหตุใหม่กูไปปิดมาแล้ว
แล้วพอกดดูก็ดูสวยดีนะ
ใช่ มันดูดี
มันดูน่าใช้กว่าเดิมเยอะเลยมีไว้ไงดีแล้ว
Difficulty
แต่แบบขี้ยุ่งไปหน่อยอ่ะ
ที่ยุงเบเบ
ขี้ยุ่งแต่ละลา
เราจะไปที่ mission level 6กันนะฮะ
นั่นก็คือ safe house
True Sons have been using the broadcasting capabilities of the
เฉียงไปเลยนะ
to coordinate and motivate their troops.
ใช่
quest มันดูเหมือนทำซ้ำได้เลยป่ะวะ
Meaning they won't be able to call for reinforcements.
ไม่รู้
Now's our chance.
แต่เป็นสีเทามันไม่น่าได้ เนี่ยแล้วเป็นสิวที่หูอ่ะ
เป็นแบบว่า ไปเดินไปทำอะไรแถวนั้นแล้วแบบ drop ของอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยู่ๆก็เป็นสิวที่หูเนี่ยใส่หูฟังโคตรเจ็บเลย
เป็นสู่ที่หิว
เป็นสีที่หู สีมันติดหูอะ
โห
sniper ปะล่ะนี่
ยิงก็ไม่โดน
เออโคตรกากเลย มันปืนอะไรวะอันนี้
มันไม่ไปไหนสักทีวะ
ไม่รู้ เหมือน AUG ก็ไม่เชิง แต่แบบยิงอย่างหนักเลยอะ เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ต้องเปิด Tinder ได้ไหนวะนี่ปิดเบราว์เซอร์มาแล้วเปิด Tinder เลย เผื่อเขาตอบ
Bye
ก็ยากอยู่อ่ะกว่าจะตอบ ใช้จอยเล่นได้ป่ะเกมนี้ จะไปเหลืออะไรล่ะ
ใช้ตีนเล่นก็ได้
เออ แต่ how to วิ่งวะ เปลี่ยนปืนยังไงอ๋อ วิ่งยังไงเนี่ย
เพิ่งเล่นแล้ว แล้วทำไมเราไม่ warp มัน warp มาได้ปะไอ้ control point ที่เรายึดมา
ได้ไหม
แล้วไอ้เหี้ยนี่ใครครับไม่ เฮ้ย นี่มันนินจาหรืออะไร
โอ้ย
ที่แปลกไปจากเดิม
<coughs> วิ่งยังไงวะ
เฮ้ย มันเล่นธนูอ่ะ
เฮ้ย
แก๊งใหม่เหรอ
มีล็อกเป้าไหมเนี่ย มีเอ็มล็อกปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสนใจมีการสนใจ
เกม Z It
ต้องทำอะไรแล้วก็ได้ XP
เนี่ยสามารถทำเรดิโอได้อีกด้วยนะ เฮ้ย ใครยิงกูวะ อ่ะ
วิ่งยังไงวะ
<laughs>
อ๋อ กดอนาล็อกลงไปแล้วก็ค้าง
เฮ้ย
อุ้ย
ว่ามันหายไปไหน
ไม่รู้เรื่องเลย ยังงงปุ่มอยู่เลย
กูนี้นะเว้ย
แล้วขึ้นน่ะ ขึ้นต้องกดปุ่มอะไรวะ อ๋อ
พาผู้เล่นใหม่มา
<laughs> ก็แค่อยากใช้จอยดู ไม่ชอบเลยการที่ต้องกดแบบอนาล็อกลงไปแล้วก็ที่มันเป็นวิ่งอะ
เฮ้ย มันมีเสียง เพลง มันดึง เฮ้ยใครวิ่งเข้ามา
โอ้โห ปืนจากสัน
แกเป็นใคร แกเป็นใคร เออ
อ้าวเป็นใครเนี่ยกูเป็นใครเนี่ยฮะ
เออ
เดินเป็นเพื่อนเลย
วิ่งกันมาแต่ไกล อันนี้อะไร เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห drop เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
มาเป็นเซต ถอดมาทั้งชุดเลยมั้ง
เก็บ loot all เลยแล้วกัน
อุ้ยเดสไนว่ะ
เฮ้ย Stoner
Marksman Rifle โมเดล 700
LAMG นะปืนเวล8ด้วยวะ ลูกซอง damage 3,800เอาเว้ย อีควีอีอี อีควิปเอ้ยอะไรอ่ะ M44 Carbine
อีคือ อันนี้เป็น เซตอะไรวะเนี่ย อ๋อ อ้าวเฮียเซตนี้ก็ใส่อยู่นี่นะ
นี่ดูปืนเป็นไง โคตรเท่
Headshot อันนี้ Pistol Damage Stability กับ Accuracy เพิ่มขึ้น ส่วนนี้จะได้ Headshot Damage Critical Hit Chance โอ้ แต่นี้ได้ Weapon Damage ด้วยอ่ะ เอานี้ดีกว่า
โอ้ย อย่าลืม200 นัด มันละกู
ก็น่าหัน
เมื่อกี้เล่นจอยปืนแทบคุมไม่อยู่
Friendly control point nearby.
ใครครับเนี่ย หมาไว
โคตรมัน ขึ้นมาดิ
อุ้ย
เปลี่ยนปืนก่อน
หมวก นี่คืออะไร อ๋อ
Take a step back.
Fucking crazy. I'll fall. That's kind of the point. What the fuck, man? Why are you doing this?
เฮ้ย มีแต่ appearance ไหม
Come on, let's talk this over. We can work something out.
Take a step back, fucker.
อุ้ยเกาะ ใหม่
ว้าว
weapon damage ด้วยวะ
The fuck back. Or get shot.
อุ้ยที่ใส่อยู่มันดีกว่าหรือเปล่านะ
We'll let you walk away if you can walk away. Fuck you! Fuck you!
I don't think he's walking away.
หรือเราต้องดู
อ้าว มันทะเลาะกันแล้วมันก็โดนผลักตกลงมา
เออ มันมีให้ activate แต่กูไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไร ก็เลยว่าจะลองดู โอ้ย
มีอะไรสีน้ำเงินน้ำเงินวะนะ Field Protective Mask โอ้โหขนาดอัพมาเป็น50จะเต็มอีกแล้วเนี่ย
Overlord Armament Rifle Damage โอ้ยดีนะเนี่ย
โอ้โคตรดีพี่ตูนบอกมา
แต่ว่า ได้ Headshot Damage กับ Weapon Damage เยอะขึ้น ก็ดีกว่าแหละ แต่งตัวหน่อยดิ <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวปืนพวกเวล4เวล5นี่ก็ทิ้งหมดนะ ขายเอาตังค์
Friendly control point detected.
โอ้ยชี้เลยวะเนี่ย เอาลุง
<laughs>
โอ้
อะไร Weapon skin เฮ้ย ใคร VR เด็บ VR เด็บ ไหนขึ้นไปดูดิว่า เราทำอะไร กับไอ้นี่ได้ เอ้ย แล้วนี่ใครครับเนี่ย เพื่อน Echo Reconstruct
That's kind of the point. What the fuck, man? Why are you doing this? You know why. You burned too many bridges. There's no room for shitheads like you on the council. <laughs> Come on, let's talk this over.
แล้วไง
We can work something out.
Take a step back, fucker.
Please don't do this.
Step the fuck back. Or get shot.
Look at the bright side. We'll let you walk away if you can't walk away. Fuck you! Fuck you! Ah! Ah!
เอือ
I don't think he's walking away.
Cloud Data Connection Lost
มันก็แค่ให้ดูอะ คือแค่เห็นว่ามันแบบ activate
Take a step back.
ไม่มีอะไรแค่ให้ดูก็ดูซ้ำไปซ้ำมา
เออ
คิดจะพูดแต่ก็พูดยังไม่คิด
ต้องเกิดเป็น หา
เออแล้วยืนกันคนละฝั่งไม่เห็นตีนกันเลยมั้ง ชีวิตวุ่นวาย
พังหมดอ่ะ
ใจ
เขาวิ่งทำอะไรกันวะน่ะ
ยิงระยะนี้เลย เฮ้ยมันตีกันเองเหรอวะน่ะหรือมันตีเพื่อนเราวะ
วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยมีคนตายเพื่อนเราตายเหรอ ไม่นะ ไม่มึงฆ่าเพื่อนกู มันกำลังนัวกันเลยเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็วุ่นวายอ่ะ
เฮ้ยมันกระทืบกันเอง มันคนละฝั่งฝากัน อ้าวดอกเหี้ย
โหนัวจัดจัด
Incoming hostiles detected.
มาดิ
Access key detected.
โอ้โหข้างในเต็มเลยว่ะ
ป้อมกูจะได้เล่น
เฮ้ย
อุ้ย
เต็มหน้าเลยหน้าเบลอเลยใช่
เผื่อว่า
ไม่เบลอว่าไหนอะเบลอเลย
Hostage situation.
เบิดไปเลยละกัน ปีฮี ตูม
กุญแจมาทำอะไร
เอาไปไขไง
ขอบคุณนะอุ้ย
อ้าว ยิงทะลุ โทษ
ไข่ข้างบน
หัวแฮก
เฮ้ยใครเนี่ย Hostage Rescue
เยียบ
Portable electronic device detected.
อะไรวะเนี่ย Surplus SVD เฮ้ย
ลืม เออร์บัน
ของดี Double Barrel Shotgun oh my god ขอดู damage ได้เปล่าน้อง Double Barrel โอ้โห damage น้อยกว่านี้ ยิงได้ปังปัง โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย
โอลัมซัม
แว่น ตู
Motherfucker, are you high? No. Don't you lie to me. I can forgive a lot, but not lies.
Even if I was high, it's got nothing to
กระเป๋า เนี่ยเต็มอยู่แล้ว
Is that what you think?
อัพมาทำไม วะ
Are you that stupid? Because we're all in this together. Every one of us. Depending on each other. If we can't depend on you, you can't stay here.
You can't kick me out.
Oh, I can. Believe me. I don't want to. I want to help you. But you have to be truthful. Is that something you can do?
Yeah, I think so.
Then let's start with that.
ล่ำไปเปล่า ลำบึกไปกับเท่านั้นนี่เขาหลอกกับแฟนฉันนี่จะสักเท่าไหร่
What the
โอ้ยร้อน
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ย
โอ้ย
กวาง
โอ้โห อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนตาย เพื่อนกินหาง่าย
เอาคนละเพื่อนยิงหมดเลย
อือหือ Got a man down
ใคร reloading อะไรวะ อ๋อเพื่อนกันเลย
นอนยิงกันขนาดนั้นเลยนะ
เฮ้ยรถ
เฮ้ย I'm coming for you
โอ้ย
เป็นอะไรไม่ทราบ
ซ้ายมือเนี่ย
อ้าวเชี่ยตีไม่โดน เลือดเหลือหนึ่ง
เฮ้ย
ตายซะ
ตายแล้วเหรอ ถึง quest แล้ววะ
เวทบ่มีน้ำมัน เฮ้ย airdrop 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 มันจะเก็บแล้วนายมันจะเก็บ มันจะเก็บ
ใครจะเก็บ
มันไม่ใช่ airdrop นี่หว่า ใช่ดิ
ใช่ดิ
จะไม่ใช่ จะไม่ใช่ อ้าว โอ้ยนอ
นี่ไง drop มาแล้ว
Detecting additional hostile contacts.
drop มาแล้วโอ้โห drop ให้เห็นกันเลยทีเดียวแหละคุณผู้ฟัง
drop แล้วเก็บเลย
เก็บไปเลย อยู่ก่อน
โอ้โหโคตรนานอะ เฮ้ยรู้ปืนพก
เปิด เผยกล้อง
Supply drop claimed.
โอ้ย
สองกล้องเลยสองกล้อง
Supply drop claimed.
อุ้ยสีน้ำเงิน โอ้โหโคเวิร์ด SR เนี่ยนาเมจน่ารักจัด
เฮ้ยมันจะเปิดจะเปิด
Supply drop claimed.
กูจะเปิดกล่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Incoming hostiles detected.
จะเปิดกล่อง
เฮ้ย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 
เปิดเองเอ้ย
Detecting additional hostile contact.
ยิงไป
เฮ้ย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 
เอาใครวะเนี่ย
Opening a supply drop.
นึกว่าเพื่อนวิ่งตาม
ตลกแล้วไอ้พวกนี้นี่
สบายสบายปะสบายสบายปะ
สบายสบาย
Supply drop claimed.
ยิงให้โดนก่อนกูตอนเนี้ย
สบายนะ
Crates are now empty. Supply drop successful.
มาที่หลังแต่ได้ก่อนคืออะไร
โอ้ย
Vital signs critical.
อะไรไม่ทราบ อุ้ย
Agent incapacitated.
อุ้ย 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 เดินไปไหนอะ ว่าโดนยิงจากข้างหลังไอ้เหี้ย พวกกระจกเลยพวกเนี้ย
เออ โอ้โห คือปืนอะไรวะเนี่ย
เพื่อนยิงอะไร
ข้างในสองบอกเลยวะเกินไปเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย What
ต้องเปลี่ยนปืนนะลูกถ้าจะใส่ข้างในสองกระบอกอย่างนี้ไม่น่ารอด
Marksman Rifle Convert
Detected. Control point in proximity.
SRS Rifle Rifle สีฟ้าด้วย เป็นไงวะ อุ้ย เท่สัตว์
เป็นอันใหญ่ๆ
โอ้โห ยิงเมื่อไหร่หมดอะ
เหมือนในนี่ป่ะเหมือนในสไนที่ว่าเราเล่นใน AVA วะอันนี้ที่เราเล่นเทพๆกันนะ
เฮ้ย
ใช้คำว่าเล่นเทพๆว่ะ
โอ้ headshot 24% damage
ตอนแรกนึกว่ากดชิปมันจะเป็นแบบว่าทำให้แบบไอ้นิ่งขึ้นดูมันทำอะไรมันเปลี่ยนข้างเลนไง
เออกูก็งงตอนนี้มึงบอกว่าแบบ ไอ้นี่ได้ ถุงมือสีฟ้า 5.1 Tactical ได้เลือด เลือดไม่ค่อยสนปะ เราสน damage อุ้ยแต่ 30% เลือดเลยนะ ไม่มีเซตจะดี armor 700วันเดียวกันเลย ปืนพก แมกนัมว่ะ Pistol damage ดูดี เผื่อเวลา อากาศร้อนๆ
อ่า
เอาแมกนัมเข้าปาก
แซ่บไปเลยพี่น้อง
มันก็เหนียว โป้ง เฮ้ยร้องอะไรอ่ะ
เนี่ยดุจัด
เฮ้ย โคตรแม่น โคตรแม่งเลย
ดุจัดมาดิ มาดิ เพื่อนยืนทำครัวเลย
I knew we could do
Lightweight M4 เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย
มัน drop item กันไม่ได้ใช่ไหม
drop ได้ไหมไม่เชิงจำไม่ได้
Option Send link to chat Share Inspect Inventory View Sort by Send link คืออะไร Share What อ้าว แล้วกูกดแชร์แล้วมันไปไหนวะน่ะ อ้าวเวรละ
เอาแล้วไง
คืออะไรอะ แล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะทีเนี้ย อ๋อ นี่ไงมัน drop เห็นป่าวะ
เห็นอยู่
โอเค อ๋อ แชร์คือ drop เหรอ drop ให้เพื่อนอย่างงี้ป่ะ
Friendly control point detected.
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ ก็ว่าหายไปไหน แค่กด item แล้วก็กด X มันจะขึ้น option อ๋อ แต่ว่ามันน่าจะแค่บางอย่าง อ๋อ อันนี้กูใส่อยู่นี่ว่า โอเค ทางนั้นเข้าใจแล้ว
คลิกขาเลยใช่ไหมคลิกขา
ปึ๊บ
คลิกขวาก็แชร์
กดแชร์
แชร์ไม่ได้ใช่ไหมคลิก ขวา
Send link to chat อันนี้น่าจะเป็นแบบแชร์ global อะไรเงี้ย
Mark as junk deconstruct
แชร์ item โอเค จบ แสดงว่า drop ให้กันได้ โอเค สงสัยอยู่เพราะว่าเกมแนวนี้มันก็ควรจะ drop item ได้สิวะ
ถึงแล้วเว้ย quest เว้ย
Q on fire ใครอะ
แล้วก็ขึ้นลำ
เข้ามาแบบไม่มีใครรู้เรื่อง กูอยากรู้จังว่ามัน ไม่น่าว่าไม่น่าได้ อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหม็นพิษ โอ้ยมึนมึนเดินซ้ายเป็นขวา เดินขวาเป็นซ้าย เมายา
แล้วขวามือมันยิงอะไรกันวะนะ
ยิงปืนไง
ครับพี่ครับ Viewpoint Museum
Taking the Viewpoint Museum away from True Sons will make it a lot harder for them to coordinate their troops and spread misinformation.
เฮ้ยที่จะ อ่านเหมือนกูเดะเลยเสียง Viewpoint Museum
All communications coming in and out of the building will be controlled from the production studio on the top floor.
ยิงเลยอะยิงเลยปะ
So you'll need to find it and secure it.
sniper ข้างบนนั่นน่ะเดี๋ยวนะ
จัดเลย เฮ้ย จะมีนี่ป้อมปืนหรือ
มือ
turret เนี่ย
เอ้ยมือนิ่งๆดิ ตื่นกันหมดอ่ะ
สวยดิ สวย เอาไปดิ กูปา
แตกตื่นกันหมดอ่ะ แตกตื่นกันหมดอ่ะ
โป้ง ป้างโป้ง
ไม่โดนวัฒนัยอ่ะไม่โดนแล้ว
ป้าง โป้งป้าง เลือดอะ
เลือดอะหมดแล้ว
อุ้ยโดนลุมกระทืบ
ยิงไม่ถึงนี่เองเมื่อกี้
อุ้ย โคตรสุด อุ้ย
ไงโอ้ล้มหมด
เก็บหมด
โคตรเก่ง
เฮ้ยออกมาซ้ายมือเพียบเลย
อ๋อ มาดิ
มือสไนกูลงสนามอะมือสไนกูมีโล่อะ
เออ
โหดจัด
เข้าก่อนเข้าพื้นที่ก่อนนะ แล้วก็เอาสไนขึ้นมา แล้วก็สวนมันไป
โดนซะด้วยเมื่อกี้
เออ
Garage east of the main entrance. You might be able to get in
แม่ กูโอ้นึกว่าหลุดแล้วไอ้เหี้ย อย่าบอก